ก็เลยแบ่งส่วนหนึ่งมาปลูก
ลองๆ เบิ่ง ลองๆ มันกับข้าวโพดใส่กัน
แต่กี้คือยังปลูกมันเบิด เปรียบเทียบ
แต่กี้ปลูกมันเบิดมันเน่าบาดนี้
เป็นการ
ลอง
ประยุกต์นะครับบ่แม่นปลูกอย่างเดียวนะ
ลองเบิ่ง ลองเบิ่งสองอย่างเบิ่ง แต่เบิ่งแล้วเนี่ยมันเฮ็ดง่ายคือข้าวโพด
ครับ เอ้า
เนี่ยเฮ็ดง่ายข้าวโพดอีหลี
ครับ
ข้าวโพดเฮ็ดง่าย
รู้จักปรับเปลี่ยนครับ แต่กี้เฮ็ดแต่มันอย่างเดียว บาดนี้เปลี่ยนมาสองอย่าง
มัน
มาเฮ็ดข้าวโพด
มันนี่มันต้องคนหนุ่มเฮ็ด ผู้เฒ่าต้องเฮ็ดข้าวโพดไปจั่งซั้นนะ
ครับ
อาศัยว่าเฮ็ดง่าย
ถ้าเปรียบเทียบราคามันนี่สองอย่างแตกต่างกันอยู่บ่ มันกับข้าวโพด
ราคากับข้าวโพดแล้วมันดีกว่ามันเนาะ
ข้าวโพดดีกว่า
นี่ดีกว่ามัน ราคามันดีกว่ามัน อีกอย่างมันก็เฮ็ด มันเฮ็ดได้ตลอดนะ
ครับ
คือเก็บเกี่ยวแล้วเราก็เฮ็ดอีก ปลูกอีก เฮาต้อง คือว่าเราใส่น้ำหยดบาดนี้
ครับ
ใส่น้ำหยด
สวัสดีครับพี่น้อง เกษตรอีสานคนรักป่า พ้อกับพี่น้องนะครับ มื้อนี้พามาชมข้าวโพดแปลงงามอีกแปลงหนึ่งนะครับ แปลงนี้เพิ่นก็ปลูกนะครับ ค่อนข้างงามนะครับ เดี๋ยวจะให้คุณพ่อนะครับ เจ้าของแปลงเพิ่นนะครับ บอกถึงที่มาที่ไป จั่งใดคือได้มาปลูกข้าวโพดนะครับผม เว้าสู่พี่น้องฟังนะครับผม สวัสดีครับพ่อครับ ครับผม
โอ้ จั่งใด
แนะนำตัวกับพี่น้องเขาแหน่
พ่อก็ชื่อพ่อใหญ่เย็น บ้านวังม่วง ตำบลนาหอม
ครับ
แต่กี้แต่ก่อนก็มันปลูกมัน มันก็เน่าเนาะ
ครับ
มันเน่าหลายก็เฮ็ด โอ้ เฮ็ดยากเฮ็ดซ่า มาปลูกข้าวโพดคือจั่งเฮ็ดง่ายกว่ากันว่าซั่นเนาะ มันเฮ็ดง่าย
พ่อใส่พันธุ์ใดบัดนี้
พันธุ์ 339 เขาว่าต้นมันแข็งแรง เขาว่าหน้าฝน
แปซิฟิกเนาะ
แม่น
แปซิฟิก 339
เขาว่าปลูกหน้าฝนต้นแข็งแรงก็เลยปลูกลองเบิ่ง
ครับ พ่อปลูกทั้งเบิดจักไร่นี่
3 ไร่
3 ไร่
3 ไร่
ใส่เมล็ดพันธุ์หลายปานใด 3 ไร่นี่พ่อ
โอ้ย มันพันกิโล อ้วนบ่สิ บ่ถุงหนึ่ง ถุงหนึ่ง
ถุง 10 โลหั่นบ่
ถุง 10 โลน่ะ
เบิดพอดีบ่
เบิดก็บ่พอปานใดดอก ก็ไปซื้อมาใส่ อัน ซื้อมาใส่ 200
ครับ
ซื้อมาใส่ 200
บาดนี้ระยะที่พ่อปลูกได้ปลูกห่างปานใด
ระยะ 65
65
แม่น 65
บาดนี้เครื่องปลูกพ่อนั่นจักแข้ว
เครื่องปลูกเจ็ดแข้ว
เจ็ดแข้วเนาะ
เจ็ดแข้ว
สุกเอาเลย
สุกเอาเลย มันเฮ็ดง่ายกว่ามัน
ครับ ตอนปลูกพ่อเฮ็ดจั่งใด เริ่มต้นนี่ได้ใส่ปุ๋ยรองพื้นอิหยังนี่บ่
เออ รองพื้นปุ๋ยขี้ไก่
ใส่ขี้ไก่บ่พ่อ
ขี้ไก่ ขี้ไก่กับปุ๋ยยูเรียนำ
ผสมกันเลยบ่
บ่ ทีแรกก็ขี้ไก่ซะก่อนนะ
ซะขี้ไก่
บาดก็ปุ๋ยยูเรียหว่านก็จั่งค่อยอันไถถมบาดนี้
ตีดินบ่
ตีดินจั่งค่อยตี
ครับ
แม่นล่ะ ปุ๋ยยูเรียจั่งค่อยตีดินนะ ลักษณะนั้นล่ะ
ใส่หลายอยู่บ่ขี้ไก่พ่อเนี่ย
ขี้ไก่ โอ้ย ใส่รถอีแต๊กหนึ่ง
นี่บ่ 3 ไร่นี่บ่
เออ รถอีแต๊กหนึ่ง
ใส่บ่หลายที่สุดนั่น
ก็บ่หลายแล้ว ใส่มันแนวเฮ็ดใหม่เนาะ มันก็
ครับ
เฮ็ด อัน มันก็บ่มีทุนปานใด
ครับ แต่ว่าข้าวโพดพ่อก็ยังแหล่ปื้อๆ อยู่
เออ บ่ ก็มาใส่ปุ๋ยอีกเด้อบัด มาใส่ปุ๋ยช่วงนี้ ช่วงหมากมันนี่ล่ะ
ครับ
เออ ปุ๋ยซีพีนะมาใส่
เอาปุ๋ยอันสูตรใด สูตร
สูตรอิหยังล่ะ 10
46 นี่บ่ หรือสูตรใด 10 10 บ่ หรือสูตรใด
อิหยังอัน 15 5 20 บ่
อ๋อ
สูตรนั่นล่ะ
ครับ
ปุ๋ยซีพีเพิ่น
แสดงว่าพ่อเพิ่งใส่ปุ๋ยสองเทื่อบ่ที่ปลูกมานี่
เออ ทีแรกก็ยูเรีย
ครับ
ยูเรียใส่สอบหนึ่ง บาดเทื่อสองก็มีใส่ปุ๋ยหมักบาด
ครับ เป็นจั่งใดตั้งแต่ปลูกมา อันแปซิฟิก 303 นี่
ก็ว่ามัน
พวกแมลงพวกหนอนหลายบ่
แมลงก็บ่เท่าใดดอก
บ่ค่อยมีบ่
บ่ บ่ค่อยมี
พ่อฉีดจักเทื่อนี่
ฉีดสามเทื่อ ฉีดหนอน ฉีดหญ้า ฉีดหญ้า ฉีดเทื่อเดียวนะ มันเฮ็ดง่าย
หญ้าฉีดตั้งแต่เริ่มต้นเลยบ่พ่อ
ขึ้น ฉีดคุมหญ้า ขึ้นส่ำหนึ่งเลยแล้วนี่
โอ้ ขึ้นส่ำหนึ่งพ่อก็ฉีดคุมไปเลย
ฉีดคุมเลย
บ่มีหญ้าจักเม็ดเด้เนาะ
บ่ บ่ เฮ็ดง่ายกว่ามัน มันยังมันเสียอันฉีดห้าเทื่อยังอันขึ้นมัน
ครับ
ฉีดห้าเทื่อเด้มัน
โอ้ พ่อเฮ็ดทั้งสองอย่าง ทั้งมันทั้งข้าวโพด
เออ นั่นมัน
แต่ว่าเปรียบเทียบแล้วนี่ แตกต่างกันหลายบ่
โอ้ สู้โคตรโพด มันอยู่เทิงๆ ก็ 5 ไร่ว่ะ ครับ บ่เป็นเลย
บ่เป็นตา
แต่ว่า
ก็เลยเปลี่ยนมาข้าวโพด
ปีสิมาสิปลูกข้าวโพดหมดนั่นล่ะ เฮ็ดง่าย
ครับ
เฮ็ดง่าย บ่ว่าพอมันก็เฒ่าแล้ว บาดปลูกข้าวโพดนี่อาศัยมันเฮ็ดง่าย เฮ็ดง่าย ยามเก็บเกี่ยวมันก็มีแต่เอาขาใส่แก่ไปขายเท่านั้นนะ ก็มัน
สะดวกสบาย
สะดวกสบาย ขายก็ง่าย
เกี่ยวมื้อเดียวไปขายเลย บ่คือมัน
โอ้ย มันลำบากแฮง แต่ว่า โอ้ อันเฒ่าหนึ่งว่า โอ้ อันเจ้านี่หาใส่สบาย ห่วย หาตัวนี่มันเฒ่ามันก็เมื่อยเนาะคนเนาะ
ครับ
เออ คนเฮามันเฒ่ามันก็หาแนวใส่สบาย สิไปแบกมันก็รถมันก็ตายเท่านั้นแหล้ว มันเฒ่ามาแฮงแล้วว่า
ครับ
เจ้าเว้ากันว่า
เขาก็เลยปรับเปลี่ยนมาเนาะ
เออ ปรับเปลี่ยนมา ผู้เฒ่าเฮ็ดมันก็ส่ำนี่แหล้วว่า
ครับ
อาศัยแนวเฮาง่ายเฮานี่แหล้วว่า แนวบ่ง่ายว่า
ดูแลก็บ่ได้ยาก
ดูแลก็บ่ได้ยาก ฉีดยาก็บ่ลำไรคือมันซ้ำ เฮ็ดง่าย
พ่อฉีดเองเลยบ่ยาก็ได้
ฉีดเองติล่ะ
มันบ่หลายเนาะ
เออ
บ่ต้องใส่โดน
บ่แม่นหลายก็ฉีดบ่ยากดอก มันเฮ็ดง่ายกว่ามัน เฮ็ดง่ายหลาย
ครับ
แต่ว่า ธ.ก.ส. เบิ่ง โอ้ย พ่อฉีดเอาเองบ่ ฉีดเองนะ ว่ามันบ่ยากแน่ว่า ธ.ก.ส. ก็มาแนะนำให้ปลูกนะ
ครับ โอ้ เขาก็แนะนำส่งเสริมพร้อม
ปลูกข้าวโพดเด้อ เพราะมันจังสิหมุนเงินทันเขาว่า
เขาเฮ็ดได้หลายอย่างเนาะ บ่เฮ็ดมันอย่างเดียว
มันจังหมุนทัน
ปลูกหมุนเวียนเอา ข้าวโพดเสริมนำ
เขาก็มีทุนมาให้เฮ็ดนี่ล่ะ พอได้ไปใส่เขา
ครับ
ใส่ ธ.ก.ส. นั่นล่ะ
เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างเบิ่งสวนของคุณพ่อนะครับ นี่ข้าวโพดเพิ่นปลูกนะครับ <coughs> ถือว่าฝักใหญ่นะพ่อเนาะ
เออ ก็ไคแน่
ต้นนี่นะครับ ข้างในก็เป็นเตือนเลย พ่อเพิ่นฉีดยาคุมไว้นะครับ บ่มีหญ้ามีหยังเลย
มันคุม มันขึ้นคุมทันหญ้านะ ข้าวโพดเนี่ยมันขึ้นไวทันหญ้าอีหลีข้าวโพด
ครับ
ผิดกันแฮงครับ
ตัวนี้พ่อปลูกมาได้จักเดือนแล้วนี่
กำลังได้ ว่ามันได้ 90 มื้อ
90 มื้อเนาะ
เออ
ฝักกำลังใหญ่ กำลังแก่
90 มื้อ
นะครับ ตัวนี้ระยะการเก็บเกี่ยวมันสิอยู่ประมาณร้อยเท่าไหร่พ่อ 110 บ่
120
120 เออ ตัวนี้
120
120 มื้อเนาะ
เออ
เกี่ยวได้
120
ก็อีก เหลืออีกประมาณ ตอนนี้มัน 90 เนาะ อีกบ่โดนนะครับ ก็สิเก็บเกี่ยวได้
เออ เพิ่นว่าคัน 120 มันเกี่ยวโลด เพิ่นว่า ผู้เพิ่นปลูกมาก่อน
เอาแบบแห้งๆ เลยบ่เพิ่นบอก
จักแล้ว เพิ่นว่าก็ 120 บ่ คันแบบแห้งมัน 140 พุ้นเด้
บ่ครับ
เออ คันแบบแห้ง 140 มื้อ
มันก็
เต็มเลยนะ
คันแห้งๆ แล้วความชื้นมันก็บ่หลาย
แม่น คัน 120
ราคามันก็ดี
คัน 120 นี่ความชื้นมันเพิ่นหลายแน่
ครับ บาดนี้พ่อปลูกอยู่นี่พ่อจะไปขายไสบาดนี้
จักว่าซีพีเพิ่นว่าไปขายให้เพิ่น จักว่าเอาเงิน
นี่บ่ เออ ใกล้ๆ นี่บ่
แม่น เอาเงินเพิ่นมา โอ้ เอาเงินเพิ่น เอาปุ๋ยเพิ่นมาหั่นล่ะ บ่เอาเงิน เอาปุ๋ย เอาปุ๋ยมาใส่
โอ้ ไปเอาปุ๋ยเพิ่น
เวลาขายก็ไปขายให้เพิ่นนะ จังว่าก็แล้วแต่กัน ขายไสก็ได้ เพิ่นก็ว่าเด้อล่ะ
ครับ
ต้องกันราคามันดี ขายไสก็ได้เพิ่นว่า
มันก็มีทั้งต้นน้อยต้นใหญ่สลับกันเนาะ
เออ
บ่ได้สมบูรณ์เบิด
ตัวน้อยตัวสามมันดอก
ตัวสามมันเนาะพ่อเนาะ
มันบ่ออกปานใดก็เลยสาม จังว่า
ปลูกหน้าฝนนี่ข้อดีมันคือบ่ได้ให้น้ำ
แม่น
บ่ต้องมีระบบน้ำ
แม่น จังว่าสิงวดสองสิใช้ระบบน้ำแล้วงวดสองมัน
ปลูกนี่เนาะ ช่วงหน้าแล้งนี่เนาะ แม่น หน้าหนาวนี่เนาะ
ออกจากตัวนี้แล้วก็ลงใหม่ ใส่น้ำหยดแล้วบ่นี่
ตัวติดกันนี่ก็มันพ่อบ่นี่
แม่น
โอ้
น้ำมัน
ก็เลยแบ่งส่วนหนึ่งมา
เออ ปลูกลองๆ เบิ่ง ลองๆ มันกับข้าวโพดใส่กัน
แต่กี้คือยังปลูกมันเบิด เออ เปรียบเทียบ
แต่กี้ปลูกมันเบิดมันเน่าว่ะนี่
เป็นการ
ลอง
ประยุกต์นะครับบ่แม่นปลูกอย่างเดียวนะ
เออ ลองเบิ่ง ลองเบิ่งสองอย่างเบิ่ง แต่เบิ่งแล้วเนี่ยมันเฮ็ดง่ายคือข้าวโพด
ครับ เอ้า
เนี่ยเฮ็ดง่ายข้าวโพดอีหลี
ครับ
ข้าวโพดเฮ็ดง่าย
รู้จักปรับเปลี่ยนครับ เออ แต่กี้เฮ็ดแต่มันอย่างเดียว บาดนี้เปลี่ยนมาสองอย่าง
มัน
มาเฮ็ดข้าวโพด
มันนี่มันต้องคนหนุ่มเฮ็ด ผู้เฒ่าต้องเฮ็ดข้าวโพดไปจั่งซั่นนะ
ครับ
อาศัยว่าเฮ็ดง่าย
ถ้าเปรียบเทียบราคามันนี่สองอย่างแตกต่างกันอยู่บ่ มันกับข้าวโพด
ราคากับข้าวโพดแล้วมันดีกว่ามันเนาะ
ข้าวโพดดีกว่า
นี่ดีกว่ามัน ราคามันดีกว่ามัน อีกอย่างมันก็เฮ็ด มันเฮ็ดได้ตลอดนะ
ครับ
คือเก็บเกี่ยวแล้วเขาก็เฮ็ดอีก ปลูกอีก เออ เฮาต้อง คือว่าเฮาใส่น้ำหยดบาด
ครับ
ใส่น้ำหยด
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งเนาะ
เออ
แปลงของคุณพ่อนะครับ ที่เปลี่ยนจากมันมาเป็นข้าวโพด
เปลี่ยนจากมันเป็นข้าวโพด
นะครับ พอลองเฮ็ดแล้วปีแรกก็รู้สึกว่า
โอ้ย คือว่า
เฮ็ดง่าย
ว่าเฮ็ดง่ายแล้ว
ปีหน้าสิเอามันนี่โละออกเลย เอาข้าวโพดเบิดเลย
ปีหน้าย่านบ่เฮ็ดอยู่มัน มันเฮ็ดง่ายกว่ากันนะ
ครับ
มันนี่ยาฉีดเปลืองแฮง โอ้ย ยอมเลย ยอมเลย ยอมอีหลีมัน สู้บ่ได้ สู้ยาฉีดบ่ได้
ครับ
มันบ่ทนฉีด เออ ฉีดห้าเทื่อแล้วตัวนี้
มันนี่บ่
เออ ยาสิถืกบ่ ลิตรหนึ่งนั่น ขวดลิตรน่ะ ขวดละ 400
ครับ
ขวดละ 460 พุ้น เฮ็ดจั่งใด คันขวดนั่นน้ำมันยานั่นดูดซึมมันก็บ่ตายบาด ยาเขายาข้าวโพดมันดีของเขาเลย
ครับ
โอ้ ฆ่าตายดีของเขายาข้าวโพด
พอใส่เทื่อเดียวเลยเสร็จเลยแม่นบ่
โอ้ แน่นอนแน่ ยาเขาแน่นอนแน่
ก็ถือว่าของคุณพ่อนี่เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับไผสิปลูกข้าวโพดนะครับ
ว่าพวกเขาบ่เห็นแนมแล้วบ่น อุ้ย ข้าวโพดลุงเย็นคืองามเลยเขาว่า
เออ นะครับ
ร้านอยู่โน่นผมแนมมา เออ ปีแรกลอง
อ้าว สุดท้าย ฝากถึงพี่น้องแหน่ คันสำหรับไผสิมาปลูกข้าวโพดคือคุณพ่อนี่ พ่อสิมีคำแนะนำอิหยังถึงพี่น้องแหน่ โอ้ย ก็ไผอยากปรับเปลี่ยนจังใด
อยากให้ลองปลูกเบิ่งนี่แหล้ว ว่ามันเฮ็ดง่ายกว่ามันหลายเติบนั่นล่ะ คือพ่อนี่เฮ็ดแล้วว่ามัน โอ้ย ง่ายแฮงว่าซั่นแหม เฮ็ดง่ายแฮง ผู้ใดบ่ลองก็บ่ฮู้ก็อยากให้ลองเบิ่งนี่แหล้ว
ครับ
ลองเบิ่งแล้ววัน หรือว่ามันไคแล้วว่ามันหญ้า ปราบหญ้าได้นะเพิ่นนี่
ครับ
ปราบหญ้าปลูกปีเดียวหญ้าปากควายนี่ว่ามันห่วย
โอ้
มันบ่อยากเกิดเลยแล้วนี่
บ่ขึ้นเลย
เออ
มันหนาบ่พ่อ
มันหนานี่แล้ว มันสิงำไปเลยนะ หญ้าเกิดบ่ได้บัด
งำไปเลย โอ้
หญ้าขึ้นบ่ได้
ครับ
มันงำไปเลย อ้าว โอ้ จังว่าเข้าท่าตัวนี่ว่า
ครับผม เอา วันนี้ก็ขอบคุณพี่พ่อหลายครับ ที่พาชมแปลงข้าวโพดนะครับผม นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างแปลงหนึ่งนะครับพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับไผจะปรับเปลี่ยนนะครับ บ่ว่าจะไปปลูกพืชชนิดอื่นนะครับ อาจจะเฮ็ดเสริมกันนะครับ บ่ต้องเฮ็ดเพียงเดียวเนาะ บ่คือมันก็บ่ต้องมันเบิดนี่คือ
ทดลอง ทดลองใส่กันเบิ่ง
เพิ่นทดลอง เพิ่นวิจัยเบิ่ง วิจัยเบิ่ง พอเพิ่นเฮ็ดปีแรกเพิ่นก็รู้สึกว่าข้าวโพดมันเฮ็ดง่ายกว่ามัน
หลาย มันเฮ็ดง่ายกว่ามัน
เออ นะครับ ดูแลก็ง่าย เพิ่น
ดูแลก็ง่าย
อายุหลายแล้วเพิ่นเฮ็ด
ก็ว่าไปเล่นกับมันบ่ได้
เออ ตัวนั้นมันเมื่อยพอเนาะ
มันเมื่อย
เปลี่ยนมาใส่ข้าวโพดคือคุณพ่อเบิ่ง
ตัวนี้มันเฮ็ดง่าย มันบ่เมื่อย มันบ่ได้
อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ
ฉีดยาลำไรคือมันก็มัน
สำหรับคนที่บ่ต้องใช้แรงงานหลายนะครับ เพราะเราเฮ็ดผู้เดียวนะครับ ก็เฮ็ดได้อยู่นี่ 3 ไร่นะครับ ก็ถือว่าสุดยอดของเพิ่นนะครับ เฮ็ดปีแรกก็
บ่แล้วปีสิมาสิเฮ็ด หัวสิเฮ็ดจัก 10 ไร่อยู่ปีสิมา
<laughs> ปีแรกง่าย ฮู้แล้วเนาะ เฮ็ดง่ายพอ
เนาะ เฮ็ดง่ายยังวะ
เออ ปีหน้าพ่อเราสิใส่ 10 ไร่แล้วนะครับ
หัวเฮ็ดแล้วปีหน้าบ่อยู่แล้ว เฮ็ดง่ายแฮง
ตัวอย่างครับ สำหรับผู้ที่ปลูกข้าวโพดนะครับ ก็สามารถเฮ็ดคือคุณพ่อเพิ่นได้นะครับ ค่อยปรับเปลี่ยนไป
ยามขายก็ขายง่าย บ่ได้ไป
ปลูกง่าย เฮ็ดขายสะดวก คือเราพ่อเราว่านะครับ
โอ้ย
โอเคครับ มื้อนี้พ้อกับพี่น้องส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่
ยามเกี่ยวก็เก็บเกี่ยวมื้อเดียว